สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ตอบให้เคลียร์นะครับมาดูกันเรื่องที่หลายคนติดตามแล้วก็เป็นห่วงกรณีที่เกิดขึ้นที่จังหวัดตราดทั้งน้ำท่วมและผู้ป่วยที่เข้าข่ายฝีดาษลิงหรือว่าฝีดาษวานรนะครับ ล่าสุดนะครับเช้าวันนี้ทางจังหวัดตราดก็แจ้งนะครับว่าผลการตรวจยืนยันรอบแรกเบื้องต้น ยังไม่พบว่าเป็นผู้ป่วยติดเชื้อฝีดาษลิงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวรอผลการตรวจสอบ อย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับขณะที่ผู้ว่าชำนาญวิทย์เตรัตน์ผู้ว่าตราดนะครับมอบหมายให้รองผู้ว่า เป็นประธาน การประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนะครับกรณีพบผู้ติดเชื้อ ต้องสงสัย ว่าจะเข้าข่ายเป็นผู้ป่วยฝีดาษลิงนะครับอายุ 32 ปีเป็นชาวต่างชาตินะฮะ คนนี้เดินทางเข้ามาไทย 7 เดือนนะครับพักที่เกาะช้างและวันที่ 9 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับมีอาการ และสงสัย นะครับก็ไปตรวจอาการไม่ดีขึ้นกระทั่ง 6 สิงหาคมนะครับเดินทางมาที่โรงพยาบาลกรุงเทพตราด และรักษาตัวนะครับแล้วก็ประเมินพบว่ามีความเสี่ยงสงสัยเข้าข่ายเป็นผู้ป่วยฝีดาษลิงตอนนี้เก็บตัวอย่างตรวจนะครับเดี๋ยวประมาณ บ่ายโมงวันนี้ฮะทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับจะมีการแถลงรายละเอียดในเบื้องต้น สำหรับกรณีนี้นะครับตามกันต่อเรื่องของน้ำท่วมน้ำหลากที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับ เมื่อวานทั้งที่จันทบุรีและตราดนะครับมีฝนตกค่อนข้างเยอะมากนะฮะแล้วบางพื้นที่ก็เกิดน้ำหลากหลายจุดโดยเฉพาะที่จังหวัดตราด แต่ว่าวัดแห่งหนึ่งที่เขตอำเภอเมืองจังหวัดตราดก็ถูกดินสไลด์ทำให้กุฏิ พระ ทรุดลงมาครับ เนี่ยครับคุณผู้ชมนี่เป็นกุฏิพระวัดคิรีวิหารตำบลชำรากอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะครับทรุดตัวลง จากเหตุฝนตกหนัก แล้วก็ทำให้ดินนั้นสไลด์ ตัวลงด้วยนะครับในข้อมูลเบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่แจ้งว่า กุฏิหลังนี้นะครับไม่มีคนอยู่อาศัยนะครับแล้วก็ในระหว่างเกิดเหตุ ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ นี่เป็นสิ่งที่ ต้องระวังกันนะฮะคุณผู้ชมช่วงนี้นะครับบ้านใครอยู่ริมเขา เชิงเขา หรือ ในพื้นที่ลาดชันต้องระวังเรื่องของดินสไลด์นะครับ ส่วนพื้นที่จังหวัดตราดฮะคุณผู้ชมเมื่อวานค่อนข้างทุลักทุเลพอสมควรนะครับเพราะว่าถนนหนทางหลายเส้น ที่จะมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองตราดฮะมีน้ำหลากเป็นระยะระยะนะครับภาพที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อวานเป็นหน่วยนาวิกโยธิน ตราดนะครับลงพื้นที่ ไปช่วยกัน ดำเนินการขจัด สิ่งที่ไหลมากับน้ำโดยเฉพาะลูกลังหรือหินนะฮะ นี่เป็นถนนในพื้นที่ แถวแถวคลองใหญ่นะครับ นี่ฮะคุณผู้ชมคือพอฝนมันตกหนักๆแล้วทาง ระบายน้ำเนี่ย มันไม่มีทางระบายออกไปนะฮะเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องเปิดพื้นที่บางส่วน ที่อยู่ริมถนนนะครับเพื่อให้ น้ำเนี่ยสามารถไหลไปได้นะครับ เทศบาลตำบลหาดเล็กและก็ทางหลวง อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดนะครับร่วมกับ หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดเนี่ยนะฮะขุดลอก ดินที่ไหลมาทับถมบนผิวจราจร บริเวณแถวหาดศาลเจ้าตำบลหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่นะครับเพื่อให้น้ำไหลลงสู่ทะเลเร็วขึ้นนะครับล่าสุดพลเรือเอกสมประสงค์นินสมัย ผู้บัญชาการทหารเรือก็สั่งให้ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพเรือและหน่วยงานของกองทัพเรือเตรียมความพร้อมนะฮะแล้วก็ทำงานเชิงรุกทั้งหมดนะครับ สำหรับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับซึ่งมี หน่วยงานของกองทัพเรือตั้งอยู่ในพื้นที่นะครับสามารถขอรับความช่วยเหลือจากกองทัพเรือได้ที่สายด่วนศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพเรือ 1696 ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ขยับมาที่จันทร์บ้างครับคุณผู้ชม ที่จันทร์ถือว่าค่อนข้างหนักพอสมควรนะครับเมื่อวาน ก็มีน้ำล้นคลองน้ำใสนะฮะท่วม ชุมชนในซอย สุขทุกวัน1กจังหวัดจันทบุรีนะฮะนี่คุณผู้ชม เมื่อวานเข้าไปสำรวจนะครับน้ำเนี่ยเริ่มท่วมประมาณสักตี 3 ใกล้ๆตี 4นะฮะแล้วก็น้ำขึ้นเร็วมากเพราะว่าน้ำในคลองน้ำใสที่ไหลผ่านหลังหมู่บ้านแล้วก็ผ่านเมืองกลางเมืองจันทบุรีเนี่ยน้ำมันล้นออกมานะฮะนี่โชคดีนะครับว่าก่อนหน้านี้ทาง ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีพร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและก็จิตอาสานะฮะ ไปทำการขุดลอก คลองน้ำใสมาก่อนแล้วระยะทางประมาณ 4.7 กิโลเมตรจากปลายคลองขึ้นมานะฮะก็เลยทำให้น้ำเนี่ย สามารถระบายได้ดีขึ้นแต่ว่านี่ขนาดระบายได้ดีขึ้นแล้วนะครับคุณผู้ชมน้ำ ต้องยอมรับนะครับว่าฝนตกหนักมาก แล้วเมื่อวานช่วงเย็นๆค่ำๆน้ำทะเลหนุนด้วยนะฮะ แต่ว่าตอนนี้สถานการณ์เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ ล่าสุดครับ เดี๋ยวฟังเสียงชาวบ้านนิดนึงฮะที่ได้รับผลกระทบกับเสียงปภ.ครับ
เลยนะ
ปีที่แล้วเหรอ
ใช่ค่ะ วันที่12 ตุลา
อันนี้น้ำเข้ามาช่วงตอนไหนฮะวันนี้
ตี 3ค่ะ ที่มันข้าวเริ่มข้าวในบ้านนะคะนะข้างหลังอะ จะประมาณตี 3มันเพิ่งจะมาซาซาตอน6 โมงอะเนาะใกล้ใกล้6 โมงเนี่ยน้ำมันก็เลยทรงตัว พอทรงตัวตรงเนี้ยลงมาระดับหนึ่งเรากลัวน้ำทะเลหนุนอย่างเงี้ยค่ะ คืนเนี้ยน่ากลัวอยู่
ปกติจะท่วมแบบนี้ไหมฮะ
ประจำค่ะ ปีหนึ่งปีที่แล้วก็มีตั้งสี่ห้ารอบได้นะล้างบ้านแน่ๆจำได้3 รอบหนักๆอะนะ
ตรงนี้เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำหรือว่าน้ำมาจากไหนฮะ
ต่ำค่ะเพราะว่ามันติดคลองด้วยเวลาน้ำมามันมีปัญหาเรื่องน้ำมาหน่อยนึงมันก็จะแป๊บเดียวมันน้ำทะเลหนุนด้วยหรือน้ำทางเขามาอย่างเงี้ยเนาะ มันก็จะขึ้นไวมาก ต้องคอยเฝ้าระวังกันอย่างเงี้ยค่ะ
หัวหน้าคะวันนี้เรามีการลงพื้นที่สำรวจพื้นที่ไหนบ้างหลังจากที่มีฝนตกติดต่อกันแล้วก็ปริมาณน้ำเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะจากการสำรวจของเรานะคะก็ตั้งแต่ที่เรามีการแจ้งเตือนในพื้นที่เสี่ยงการเฝ้าระวังน้ำฝนนะคะหรือน้ำท่วมขังรอระบายในพื้นที่เสี่ยงต่างๆเนี่ย จากการ สำรวจ เมื่อคืนนี้ที่มีปริมาณฝนตกสะสมมานะคะซึ่ง คาดการณ์อยู่ที่ประมาณ 80 นะคะ 80 มิลลิเมตรเนี่ยในพื้นที่เขตอำเภอเมืองจันทบุรีนะคะแล้วก็มันก็เลยทำให้ น้ำเนี่ยปริมาณฝนที่ตกลงมาเนี่ยมันทำให้ มีน้ำท่วมขังรอระบายในบางจุดนะคะ โดยเฉพาะในเขตพื้นที่เมืองฝั่งตะวันตกนะคะฝั่งตะวันตกก็ จะมีฝั่งที่ได้รับผลกระทบก็คือในเขตเทศบาลเมืองท่าช้างเขตเทศบาลเมืองจันทบุรีนะคะแล้วก็ เทศบาลตำบลค่ายเดินวงแล้วก็อบต.ท่าช้างนะคะที่มีผลกระทบในเรื่องของน้ำท่วมขังรอระบายแต่ยังไม่ได้เกิดความเสียหายหรือ ความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนในพื้นที่แต่อย่างใดนะคะ ในสาเหตุ ที่น้ำท่วมขังรอระบายในครั้งนี้ก็เกิดจาก น้ำทะเลหนุนพอดีนะคะทำให้ น้ำที่จะระบายลงในคลองน้ำใสซึ่งเราได้รับการพัฒนาไปแล้วเนี่ยนะคะ ก็คือไหลระบายลงทะเลไม่ได้เพราะฉะนั้นแต่มันก็เลยทำให้น้ำท่วมขังเป็นบางจุดและเราก็แก้ไข
เมื่อวานนะครับผู้ว่าสุธีทองแย้มผู้ว่าจันทบุรีฮะก็ลงพื้นที่ไปตรวจดูสถานการณ์น้ำท่วม ในพื้นที่เขตอำเภอเมืองนะครับท่านผู้ว่าก็ ประสานกับทางอดีตนายกเทศบาลเมืองท่าช้างนะครับเพราะว่ามี บางพื้นที่ที่เป็นที่เอกชนเนี่ยต้องการอยากให้มีการเปิดทางน้ำเพื่อช่วยระบายน้ำจากคลองน้ำใสลงทะเลด้วยนะครับเดี๋ยวฟังเสียงผู้ว่านิดนึงฮะ ท่านครับเท่าที่ประเมินดูสถานการณ์แต่ละพื้นที่ตอนนี้น่าเป็นห่วงมากน้อยแค่ไหนฮะ
เอาอีก เมื่อเช้าผมได้รับรายงานจาก ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยว่ามีน้ำท่วมขังบริเวณท่าช้าง ก็วันนี้ก็พร้อมกับท่านอดีตนายกเทศมนตรี ตำบลท่าช้างเมืองท่าช้างนะฮะก็ได้มาร่วมกันได้มา ดูเพราะว่าท่านรู้พื้นที่นะฮะ ก็เป็นว่า น้ำในเขตตัวอบต.ท่าช้างต่อกับเทศบาลเมืองท่าช้างเนี่ยมันมีท่วมขังอยู่ในซอยต่างๆแต่น้ำในคลองน้ำใสเนี่ยไหลดีมากจากการที่เราได้ร่วมแรงร่วมใจกันขุดลอกมาโดยตลอดนะฮะ เนี่ยเพียงแต่ว่าเราจะดูว่าไอ้ที่มันท่วมขังเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะฮะ เท่าที่ทราบข้อมูลเนี่ยบางส่วนเนี่ยถ้าน้ำในคลองน้ำใสสูงเนี่ยน้ำก็จะย้อนกลับเข้าไปในชุมชนอบต.ท่าช้างกับเทศบาลรอยต่อตรงซอยหลังตลาดเจริญสุขนะฮะตอนนี้เราก็จะดูว่าเอ๊ะแล้วเราจะมีทางระบายน้ำไปทางไหนได้บ้างอันนี้ก็เลยมาดูเส้น พญาตังนะฮะสี่แยก มาดูว่ามันเป็นยังไงนะฮะตอนนี้เราก็เข้าไปสำรวจเพื่อที่จะหาร่องระบายน้ำออกไปทางอื่นเพื่อลดระดับน้ำที่อยู่ในคลองน้ำใสไม่ให้ไปลงสะสมที่คลองน้ำใสให้มันลงปลายคลองน้ำใสนะฮะก็น่าจะถ้าฝนไม่มาเติมก็น่าจะไม่น่ามีปัญหาแต่เนี่ยเป็นห่วงว่าฝนกำลังมาเนี่ยแล้วก็ในขณะที่ช่วงบ่ายวันนี้เนี่ย
ท่าน
น้ำทะเลขึ้นนะน้ำทะเลจะขึ้นจนถึง2 ทุ่มเพราะนั้นเราก็ต้องตามสถานการณ์ว่าถ้าฝนตกมากกว่า มากกว่า100 มิลอันนี้น่าเป็นห่วงตั้งแต่เมื่อวานตกสะสมถึงตอนเช้าเนี่ยประมาณ80 มิล นะ80 มิล80 มิลเรามีน้ำท่วมขังอยู่ในซอยแต่ไม่ได้ท่วมถนนสายเมนนี่ก็ถือว่าผ่านแต่ต้องดูว่าบ่ายนี้จะเป็นยังไงต่อนะฮะเนี่ยตกลงมา
ส่วนน้ำในแม่น้ำจันทบุรีฮะคุณผู้ชมให้ดูนิดนึงครับนี่เป็นสภาพล่าสุดนะครับก็ยังต่ำกว่าตลิ่งนะฮะสัก เกือบ3 เมตรนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังไม่ต้องกังวลใจมากนะฮะแต่ว่าตอนนี้ต้องระมัดระวังแล้วก็แจ้งฟังการแจ้งเตือนของจากทางเทศบาลเมืองจันทบุรีรวมถึงปภ.จังหวัดนะครับเพราะว่าน้ำในเมืองจันทบุรีเวลาตกตอนเหนือมากๆแล้ว ถ้ามันไหลไม่ทันมันจะเอ่อขึ้นเร็วนะฮะยังไงก็ฝากคุณผู้ชมฝากคนจันทบุรีติดตามสถานการณ์นะครับ ไปดูท้ายเขื่อนเจ้าพระยานิดนึงฮะคุณผู้ชมล่าสุดตอนนี้มีการแจ้งเตือนการระบายน้ำนะฮะเช้านี้มาจนถึงณตอนนี้ยังระบายอยู่ที่800ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเดิมเนี่ย แจ้งว่าจะมีการระบายน้ำ800ถึง 1,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับชาวบ้านเองก็เลยตกอกตกใจเพราะว่ารอบที่แล้วฮะ แจ้งว่าจะมีการระบายน้ำเพิ่มขึ้นไปจนถึงประมาณ 1,100 1,200 นะครับชาวบ้านก็ตกใจเลยเพราะว่าอยู่ดีก็พรวดมานะฮะ3 วันแค่นั้นเองน้ำท่วม ระเนระนาดนะครับในพื้นที่ลุ่มต่ำนอกคันกั้นน้ำแถวอยุธยานะฮะ รอบนั้นก็เลยมีการหารือกันว่าเอ๊ะจริงๆแล้วถ้าจะมีการระบายน้ำเนี่ยมันควรจะมีการแจ้งชาวบ้านให้รู้ล่วงหน้าไหมหรือคุณจะระบายไม่ใช่จะระบายพรวดพลาดค่อยๆทิ้งเวลาหน่อยไหม 4-6 ชั่วโมงรอบนั้นนะครับทาง คุณสุรศรีกิติมณฑลเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติก็หารือกันด้วยนะครับรอบนี้เราได้เห็นนะฮะแจ้งว่าจะมีการระบายน้ำ800 ถึง 1,000 ณตอนนี้ยังอยู่แค่800นะครับไม่ได้ระบายพรวดพลาดเหมือนรอบที่แล้วนะฮะก็ยังมีเวลาให้ชาวบ้านได้หายใจหายคอยังมีเวลาให้ชาวบ้านได้เตรียมตัวขนของหนีน้ำกันไม่เหมือนรอบที่แล้วนะครับขอบคุณกรมชลด้วยนะฮะ ก็ฟังเสียงชาวบ้านสำหรับการระบายน้ำ ไปดูกันที่ เรื่องของผับนิดนึงฮะที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่สัตหีบนะครับแล้วก็หลายคนถามหาเจ้าของ ว่าเป็นใครล่าสุดมีการออกหมายจับกันไปนะครับเช้าวันนี้ฮะ ก็มีการนำตัวเจ้าของแล้วนะครับเสี่ยบีไปขอศาลจังหวัดพัทยา ฝากขังผลัดแรกครับ ก็ทางทนายความเองก็ บอกว่า ทางเจ้าของเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ จะ พร้อมรับนะครับแล้วก็จะช่วยเหลือ ทุกอย่างนะครับแต่ว่าเมื่อวานนะครับที่หน้าโรงพักภูตาหลวงฮะก็ นี่เป็นสถานที่ที่ทางเจ้าหน้าที่ใช้คุมตัวเสี่ยบีนะครับ นายพงศิริปั้นประสงค์อายุ 27 ปีเจ้าของ Mountain B นะครับ ก็นอนไปวันก่อนคืนแรกนะครับ แล้วก็สภาพ ของเสี่ยบีทางสิบเวรบอกว่าก็มีสภาพจิตใจไม่ค่อยดีนะครับสีหน้าเคร่งเครียดตลอดเวลาหลับๆตื่นๆนะครับ แล้วก็ ดีที่ว่าเจ้าหน้าที่นะครับ ก็คอยสังเกตการนะครับอาการของเสี่ยบีนะฮะแต่ว่าเช้าวันนี้อย่างที่บอกไปนะครับตอนนี้นำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดพัทยาผลัดแรกแล้วนะครับ ส่วนเรื่องของ จุดเกิดเหตุนะครับที่หลายคนถามนะฮะ ว่าทำไมมันเกิดเหตุได้อย่างไรนะครับเมื่อวานเจ้าของบริษัทโฟมฮะคุณพิเชษฐ์ ทินนท์เจ้าของบริษัทอินซูเลชั่น ซึ่งเป็นบริษัทรับฉีดพ่นน้ำยาโฟมซับเสียงให้กับร้าน Mountain Bee Pub นะครับ ก็เดินทางมาแล้วก็สาธิตให้ดูเรื่องของ การใช้โฟมนะครับเพราะว่าการว่าจ้างนะครับให้มาฉีดโฟมตั้งแต่กลางปี 2564 ซึ่งขณะนั้นร้านยังไม่ได้เปิดให้บริการนะครับก็มีการว่าจ้างกันประมาณ อัตราจ้างประมาณ 300,000 นะครับยืนยันว่า สารที่ฉีดไม่ติดไฟนะครับส่วนเมื่อวานเรื่องของ ศพนะครับก็มีการ ญาติบางคนนะครับก็มาขอ ออกใบรับรองมรณบัตรนะครับแล้วก็บางคนก็นำ ศพไปประกอบพิธีทางศาสนาซึ่งกลุ่มที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต นะครับก็อยู่ในกลุ่มของผู้ที่มาเลี้ยงงานวันเกิดในคืนวันเกิดเหตุนะครับสำหรับกรณีเรื่องของผับหรือว่าสถานบริการที่หลายคน สอบถามกันมาเยอะนะฮะว่าจริงๆข้อกำหนดเป็นยังไงดำเนินการได้ยังไงหรือไม่นะครับเดี๋ยวเราจะคุยกับทาง คุณรณรงค์ทิพย์สิรินะครับผอ.ศูนย์ปฏิบัติการบังคับใช้กฎหมายพนักงานฝ่ายปกครอง สำนัก สอบสวน และนิติการนะครับกรมการปกครองนะครับถึง เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะฮะคุณรณรงค์ทิพย์สิริเคยบอกกับผมไว้นะครับสำหรับกรณีที่เกิดขึ้น นะฮะเพราะว่าเป็นเรื่องที่ ค่อนข้างจะ น่ากังวลทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราพยายามติดต่ออยู่นะฮะเพราะดูเหมือนว่าเรื่องนี้นะครับหลายคน ให้ความสำคัญมาก นะฮะ ติดต่อได้ไหมฮะ เดี๋ยวนะฮะผมพยายามจะ ใช้โทรศัพท์ผมโทรแล้วกันจะได้คุยกันนะฮะเพราะว่าไม่เช่นนั้นเนี่ยมันจะคาราคาซังนะครับ สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับเรื่องเพราะว่าหลายคนก็สอบถามเรื่องของ ข้อกฎหมายต่างๆนะครับ ว่าเป็นแบบไหน นะ
ครับผม
ฮะผอ.ครับเสกสมนะครับ
ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์ทางนี้นะฮะพอดี โทรศัพท์เรา มีปัญหานิดหน่อยผอ.ได้ยินผมใช่ไหมฮะ
อ๋อ ได้ครับได้ยินฮะ
คุณผู้ชมได้ยินไหมฮะ เดี๋ยวนะฮะให้ทางสตูเช็คหนึ่งได้ยินไหมครับ ได้ยินไหมครับผอ.ฮะเรื่องราวที่เกิดขึ้นมีหลายคนถามว่าจริงๆแล้ว การขออนุญาต สถานเป็นสถานบันเทิงมันมีข้อกำหนดข้ออะไรยังไงบ้างฮะ
ขออนุญาตเรียนเบื้องต้นก่อนว่าไอ้ที่เราเรียกกันว่าสถานบันเทิงเนี่ยเป็นคำเรียกที่เรียกกันทั่วไปนะครับ ภาษากฎหมายต้องเรียกว่าสถานบริการนะครับ อยู่ภายใต้พระราชบัญญัติสถานบริการพ.ศ. 2509 นะครับซึ่งจะแบ่งเป็น6ประเภทนะฮะซึ่งผับ ทั้งหลายเนี่ยเหมือนอย่างที่เกิดเหตุที่สัตหีบนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับก็คือเป็น1ใน6ประเภทของสถานบริการตามกฎหมาย
ครับ อืม
นะฮะซึ่งการที่จะขออนุญาตเป็นสถานบริการเนี่ยต้องบอกงี้ก่อนว่าถ้าหากดำเนินกิจการเข้าข่ายเป็นสถานบริการตามกฎหมายเรียกว่าเป็นผับเนี่ยนะฮะต้องขออนุญาตตามกฎหมายสถานบริการนะครับ
อืม ครับ
ก็ต้องมีสถานที่ชัดเจนละแล้วก็ต้องอยู่สำคัญที่สุดเลยคือต้องอยู่ในเขตโซนนิ่งนะฮะ
อืมครับ
ถึงจะสามารถอนุญาตได้นะครับ
ครับ
พนักงานเจ้าหน้าที่เนี่ยจะอนุญาตได้ก็ต่อเมื่อ ไม่อยู่นอกโซนนะครับมันจะมีโซนนิ่งอยู่2ประเภทนะครับเป็นออกเป็นพระราชกฤษฎีกานะครับเพื่อการอนุญาตแล้วก็เพื่อการงดอนุญาตให้ตั้งสถานบริการที่เราเรียกว่าโซนนิ่งครับ
ครับแต่ว่ากรณีที่เกิดขึ้นอันนี้คือเป็นพื้นที่โซนนิ่งไม่สามารถดำเนินการได้แน่นอนถูกต้องใช่ไหมฮะ
นอกเขตโซนนิ่งครับก็คือไม่สามารถที่จะอนุญาตได้นะ
ครับกรณีของอยู่พื้นที่นอกเขตโซนนิ่งในลักษณะแบบนี้สามารถประกอบเป็น
ครับ
ธุรกิจแบบไหนได้มั่งฮะร้านอาหารมีเพลงฟังหรือว่าอะไรยังไงฮะหรือไม่ได้เลย
ก็ ทำได้ทุกอย่างยกเว้นเป็นสถานบริการนะฮะซึ่งปกติเขาก็จะเลี่ยงกฎหมายไม่ให้เป็นสถานบริการก็คือยกตัวอย่างนะครับถ้าเล่นดนตรีสด
อืม ครับ
นะฮะมีดนตรีสดเล่นเนี่ยไม่ว่าคุณจะขายอาหารหรือขายเครื่องดื่มประเภทใดก็แล้วแต่ถ้าคุณมีดนตรีสดเล่นถ้าเลิกภายในเที่ยงคืนนะครับ
อืม
คือหยุดภายในเที่ยงคืนเนี่ยก็ไม่เป็นสถานบริการประเภทหนึ่งละ
ครับ
นะครับแต่ถ้าหลังเที่ยงคืนคุณเปิดเพลงตืดอ้าวนะฮะ
อืม
แล้วมีคนเต้น
ครับ
นะครับ เปิดอะไรก็แล้วแต่แล้วมีคนเต้นเป็นสถานบริการทันทีไม่ว่าจะก่อนหรือหลังเที่ยงคืน
อืม
นะครับแต่ถ้านั่งกินชิวๆเนี่ยเล่นดนตรีถ้าหยุดภายในเที่ยงคืนอย่างนี้ไม่เป็นสถานบริการครับ
ครับขออนุญาตถามผอ.เลยในฐานะที่จับผับจับสถานบันเทิงบ่อยถ้าดูตามรูป
ครับ
Mountain B เป็นสถานบันเทิงไหมฮะ
แน่นอนครับเป็นสถานบริการแน่นอนตามกฎหมายสถานบริการชัดเจนครับเป็นประเภท3วงเล็บ4วงเล็บขอควาย
อืม ครับ คือหลายคนตั้งข้อสงสัยว่าอ้าวแล้วพอมันเกิดเหตุแล้วหนึ่งประกันไม่มีไอ้โน่นก็ผิดระเบียบบทไอ้นี่ก็ผิดระเบียบบทแล้วจริงๆใครจะต้องเป็นคนรับผิดชอบอะทางเจ้าหน้าที่รัฐหรือทางผู้ประกอบการฮะ
ต้องเรียนว่าอย่างนี้ครับมันจะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับส่วนแรกเลยเนี่ยแน่นอนนะครับผู้ประกอบการเนี่ยต้องรับผิดชอบโดยตรงอยู่แล้วในฐานะที่คุณไม่มีใบอนุญาตและคุณลักลอบเปิดเป็นสถานบริการ
อืม
นะครับอย่างนี้ก็ต้องโดนข้อหาตั้งสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาตมีโทษจำคุกไม่เกิน1 ปีหรือปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือถ้าจำทั้งปรับ นะฮะส่วนที่2ก็คือเจ้าหน้าที่รัฐที่เกี่ยวข้องต้องบอกครับว่าเคสเนี้ยนะฮะคนยังโฟกัสไปที่ตัวใบอนุญาตสถานบริการซึ่งยังไม่ตรงเท่าไหร่ที่ตรงที่สุดเลยเนี่ยก็คือใบอนุญาตควบคุมอาคารนะฮะ
อืม
ก็คือต้องขออนุญาตกับท้องถิ่นคือทางเทศบาล
ครับ
นะครับ ซึ่งจะมีข้อกำหนดอันนี้ชัดเจนเลยเกี่ยวกับเรื่องการป้องกันอัคคีภัย
อืม
นะฮะเนื่องจากอาคารสถานบริการเนี่ยมันไม่ใช่อาคารทั่วไปประเภทบ้านพักอาศัย
อืม
มันจะเป็นอาคารประเภทควบคุมเนื่องจากมีคนเข้าไปแออัดอยู่เป็นจำนวนมาก
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นกฎหมายควบคุมอาคารเนี่ยที่กำหนดให้นายกเทศมนตรีเนี่ยเป็น พนักงานเจ้าพนักงานท้องถิ่นนะครับตามกฎหมายในการที่จะต้องรับผิดชอบตามกฎหมายควบคุมอาคารเนี่ยจะต้องพิจารณาดูแล้วว่าเขาสร้างผิดแบบแปลนที่ขออนุญาตหรือไม่
ครับ อืม
นะครับมีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงหรือไม่หรือมีการดัดแปลงอาคารหรือใช้อาคารผิดประเภทหรือไม่ นะครับคงจำเคสซานติก้าผับได้ใช่ไหมฮะ
ครับครับ
ไฟไหม้ที่ซานติก้าเช่นเดียวกันครับก็คือญาติของผู้เสียชีวิตเนี่ยรวมตัวกันฟ้องกทมในฐานะเจ้าพนักงานท้องถิ่นก็เหมือนกับเทศมนตรีนั่นแหละ
ครับ
นะครับที่จะออกใบอนุญาตควบคุมอาคารนะฮะให้ก่อสร้างอาคารเมื่อเขามีการสร้างอาคารผิดประเภทหรือมีการดัดแปลงอาคารนะฮะ
อืม
โดยไม่รับอนุญาตอย่างเงี้ยนะครับแล้วทางเจ้าพนักงานท้องถิ่นเนี่ยคือทางเทศมนตรีหรือว่าทางกทมเนี่ยไม่ได้ตรวจสอบดูอย่างเงี้ยถือว่าละเลยต่อหน้าที่เขาก็ฟ้องได้นะครับซึ่งเขาฟ้องเรียกค่าเสียหายโดยตรงแล้วนะครับคดีนี้พิพากษาโดยศาลปกครองสูงสุด
อืม ครับ
มาแล้วด้วยมีคำพิพากษาครับ
ครับกรณีนี้ผมขออนุญาตถามผอ.อย่างนี้อันนี้มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวเนื่องกับ นี่โดยตรงเราอาจจะใช้คำว่ามันมีช่องโหว่ทางกฎหมายที่ทำให้บางคนใช้ได้ไหมบางคนใช้ดำเนินการในธุรกิจของตัวเอง
ถูกต้องครับกฎหมายทุกฉบับแทบทุกฉบับก็ว่าได้ครับมันมีช่องว่างทั้งนั้นแหละแต่อยู่ที่ว่าการที่จะตีความหรือการที่จะอุดช่องว่างโดยผู้บังคับใช้กฎหมาย
อืม อืม
นะครับ ทางผู้ประกอบการแน่นอนครับเขาต้องหาทางเลี่ยงทุกอย่างละนะฮะแต่ถ้าเขามีความรับผิดชอบต่อสังคมเนี่ยนะครับมันก็จะไม่เกิดเหตุอย่างนี้ขึ้นแต่อันนี้
อืม
พูดตรงๆอย่างหนึ่งก็คือว่ามันก็ต้องไปดูถึงเรื่องโซนนิ่งด้วยว่าโซนนิ่งปัจจุบันเนี้ยมันเหมาะสมแล้วหรือยัง
ครับ
นะครับมีการ พิจารณาขยายโซนนิ่งไหมซึ่งอันนี้น่าเห็นใจทุกส่วนทุกภาคส่วนนะครับเพราะว่าเรื่องโซนนิ่งเนี่ยต้องเรียนว่าพระราชกฤษฎีกาเพื่อการอนุญาตหรืองดอนุญาตตั้งสถานบริการเนี่ยมันมีมาตั้งแต่สมัยท่านปุรชัยเปี่ยมสมบูรณ์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
อืม อืม
นะฮะออกพระราชกฤษฎีกาตัวนี้มาซึ่งในขณะนั้นเนี่ย
ครับ
บ้านเมืองก็ ก็ยังไม่ได้ขยายมากออกไปอาจจะบางท้องที่นะฮะ
ครับ
อาจจะยังไม่ได้มีการขยายเขตเมืองอะไรออกมามากมายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยณถึงปัจจุบันเนี่ยนับเวลาผ่านมาเนี่ยเป็น10
อืม
ปีเนี่ยได้มีการทบทวนโซนนิ่งไหมมีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงไหมซึ่งทางภาครัฐเองเนี่ยผมเข้าใจว่าทางพื้นที่ก็ลำบากใจ
อืม ครับ
นะครับเพราะว่าการที่จะพิจารณาแก้ไขโซนนิ่งนะฮะมันก็จะมีผลกระทบต่อประชาชนที่เขาพักอาศัยด้วย
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ทางภาครัฐนะครับจะทบทวนโซนนิ่งแต่ละครั้งก็จะมีภาคส่วนออกมาภาคประชาสังคมออกมาคัดค้าน
อืม
นะครับหนึ่งละไม่อยากให้มีสถานบริการเกิดขึ้นในท้องที่ตัวเองเพิ่มขึ้น
ครับ
นะครับสองละไม่อยากให้มาตั้งใกล้ กับบ้านเรือนที่เขาพักอาศัยอย่างนี้ครับมันก็อีหลักอีเหลื่อนะพูดตรงๆก็เลยไม่มีใครอยากไปทบทวนโซนนิ่งนะฮะมันโซนนิ่งก็เลยเป็น
อืม อืม
เรียกว่าไงก็ยังเป็นแบบเดิมๆมาจนถึงปัจจุบันเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ประกอบการอยากจะสร้างเหลือเกินอยากจะทำสถานบริการอยากจะขออนุญาตให้ถูกต้องแต่มันขอไม่ได้
อืม ครับ
นึกออกไหมครับผม
ครับ ผอ.สั้นๆนิดนึงฮะในฐานะที่จับผับจับสถานบริการบ่อยกังวลไหมฮะเพราะว่าเราต้องยอมรับว่าคือในปัจจุบันเนี่ยมันมีร้านที่ใช้ wording เลี่ยงบาลีค่อนข้างเยอะ
ครับ ไม่กังวลนะครับเพียงแต่ว่าอย่างนี้ครับ ทางสำหรับพื้นที่เองนะฮะตัวผู้รับผิดชอบท้องที่เนี่ยไม่ว่าตำรวจไม่ว่าฝ่ายปกครองเนี่ยนะครับทางฝ่ายปกครองอาจจะมีกำลังน้อยและงานก็หลายหลายหน้านะฮะแต่ถ้าหากว่าพบเหตุว่ามันมี
อืม
ลักษณะฝ่าฝืนกฎหมายมาแล้วมันกระทบกับสังคมแบบนี้ก็สามารถที่จะร้องขอเข้ามายังส่วนกลางได้เพื่อจะส่งชุดปฏิบัติการพิเศษของกรมปกครอง
อืม อืม
ออกไปต้องเรียนว่าอย่างนี้ด้วยครับคุณเสกสมครับก็คือทางชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองเองเนี่ยไม่ได้ปฏิบัติงานได้อย่างอิสระ
อืมครับ
นะฮะมันอยู่ภายใต้เงื่อนไข3ข้อที่จะออกทำงานได้ไม่ใช่ว่าประชาชนร้องตรงมาที่เราออกทำงานได้เลยอยากจะไปไหนก็ไปไม่ใช่ครับ
ครับ ครับ อืม
เงื่อนไขข้อแรกก็คือว่าจะต้องเข้าสู่ระบบราชการมีการร้องเรียนผ่านศูนย์ดำรงธรรมหรือตู้ปน111ของรัฐบาล
ครับ ครับ
นะฮะนี่ช่องทางที่1 ช่องทางที่2ก็คือ
ครับ
มีส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเช่นเนี่ยทางตำรวจก็ดีหรือว่าทางฝ่ายปกครองในท้องที่ก็ดีร้องขอเข้ามานะฮะหรือแม้กระทั่ง
อืม อืม ครับ
DSI ถ้าเกิดรับร้องเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเขาอาจส่งต่อแล้วขอเราไปก็ได้เหมือนกัน
อืม ครับ
นะครับนี่ช่องทางที่2ช่องทางสุดท้ายที่3คือผู้บังคับบัญชาสั่งการมาโดยตรงนะครับ 3ช่องทางนี้เท่านั้นที่ผมจะออกปฏิบัติงานได้ครับ
อืม อืม ครับอ่ะเอาละครับขอบพระคุณผอ.เดี๋ยวเราขออนุญาตสอบถามเป็นระยะระยะนะครับ
ได้ครับยินดีครับผม
ครับครับขอบพระคุณมากครับผอ.ครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ครับผอ.รณรงค์ทิพย์สิรินะครับก็ชัดเจนนะฮะจริงๆเรื่องของการขออนุญาตเป็นสถานบันเทิงคุณรู้อยู่แล้วนะครับว่าพื้นที่ไหนได้ไม่ได้ นะครับนั่นแหละฮะเจ้าพนักงานฝ่ายปกครองทั้งท้องถิ่นทั้งท้องที่เอง ต้องตรวจสอบนะครับไม่งั้นเกิดเหตุขึ้นมาเนี่ยฮะจะเดือดร้อนกันไปหมดตอบให้เคลียร์วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
วัคซีนเข็ม 3 นะครับ หรือวัคซีนเข็มกระตุ้น จะสามารถป้องกันหรือลดความรุนแรงของโรคโควิด -19 ได้ โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางที่เรียกว่ากลุ่ม 608 สำหรับกลุ่มที่ 1 นะครับ กลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุมากกว่า 60 ปีขึ้นไป